ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ชุมชนราษฎร์พัฒนา มูลนิธิธรรมานุสรณ์เตรียมความพร้อมล้อมคุณธรรม พัฒนาความคิดสู่วิถีชีวิตอิสลาม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หนูน้อยฮิญาบแดงจ้า
สวัสดีครับ พี่ลิงเองครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
ครับ
พี่ลิงคะ
ครับ
วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำอะไรกันดีคะ
พี่ลิงก็จะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาทำสื่อสร้างสรรค์กันครับ สื่อสร้างสรรค์วันนี้เนี่ยมีชื่อว่าลูกแก้วล่องหน
สื่อสร้างสรรค์วันนี้จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการ กล้ามเนื้อมือมัดเล็ก ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ รวมถึงการสร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวของเพื่อนๆอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับเพื่อนๆหนูน้อยฮิญาบแดงและเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เมื่อพร้อมแล้วงั้นพวกเราไปทำกันเลยจ้า เย้ ลูกแก้วล่องหนมีอุปกรณ์ดังนี้ครับ 1. กระดาษลัง 2. รูปภาพระบายสี 3. เทปใส 4. กาว 5. สีไม้ 6. ฝาครอบแก้วพลาสติกแบบโดม 2 ใบ 7. ลูกแก้ว 8. กรรไกร อุปกรณ์ครบแล้ว
อุปกรณ์ครบแล้วงั้นเราไปทำกันเลยจ้า
งั้นเราไปทำกันเลยจ้า ขั้นตอนการทำลูกแก้วล่องหน 1. ระบายสีรูปภาพตามจินตนาการ 2. นำกรรไกรตัดรูปภาพที่ได้ระบายสีไว้ทั้งสองแผ่น 3. นำรูปภาพที่ตัดได้ทากาว แล้วติดลงบนกระดาษลังทั้งสองด้าน 4. ใช้กรรไกรตัดกระดาษลังตามรูปภาพที่ได้ระบายสีไว้ 5. นำคัตเตอร์เจาะรูกระดาษลัง ให้เป็นวงกลม ขนาดใหญ่กว่าลูกแก้วเล็กน้อย เพื่อให้ลูกแก้วทะลุไปได้ 6. นำฝาครอบแก้วใบที่ 1 มาครอบรูที่เจาะไว้ โดยใช้สกอตเทปใสยึดติดกัน 7. นำลูกแก้วใส่รู แล้วนำฝาครอบใบที่ 2 ติดด้วยเทปใสทำเหมือนกับใบที่ 1 สำเร็จแล้ว เย้ วิธีการเล่นลูกแก้วล่องหน ใช้ข้อมือบังคับทิศทางลูกแก้วให้หล่นลงไปในรู กลับด้านแล้วเล่นแบบเดิมเลยค่ะ
กอไก่และขอไข่ อันไหนเกิดก่อนกัน เพื่อนเพื่อนถามทุกวัน ว่ามันเป็นแบบไหน ตัวฉันก็ไม่รู้ ยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัย ต้องไปถามผู้ใหญ่ เพื่อให้ได้คำตอบ
เป็นอย่างไรคะเพื่อนๆไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ
หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับสื่อชิ้นนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งภาพหรือคลิป มาอวดกันได้ที่เพจ ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ชุมชนราษฎร์พัฒนา มูลนิธิธรรมานุสรณ์
หรือที่ไลน์กลุ่มประจำชั้นของเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วพวกเราจะรอชมผลงานสื่อสร้างสรรค์ลูกแก้วล่องหนของเพื่อนๆค่ะ อินชาอัลลอฮ์
แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายจ้า
ลอลิงและดอเด็ก มองผ่านผ่านคล้ายกัน วิ่งสนได้ทั้งวัน เคยเป็นลิงใช่ไหม แต่มาถึงวันนี้ ลิงยังไม่หมดไป เพราะคำตอบที่ได้ คนก็ไม่ใช่ลิง